เรื่องราวที่สอดแทรกการใช้ชีวิตแบบสมถะ รู้ทันความคิดเหนือคนทั่วไป ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บทที่ 1001 7 โมงเช้าเสี่ยวสู้หลันค่อยๆตื่นขึ้นมา ครั้งนี้เธอนอนหลับได้สบายกว่าครั้งก่อนเยอะ ไม่ฝันทั้งคืนเลย และก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาแม้แต่ครั้งเดียว เหมือนว่านอนหลับลึกตลอดทั้งคืน เพราะงั้นรู้สึกสดชื่นเป็นอย่างมาก หลังจากที่ตื่นขึ้นมาไม่เห็นเย่เฉินแล้ว เสี่ยวสู้หลันก็ไม่ได้รู้สึกตกใจ เพราะเย่เฉินจะนอนตื่นเช้ากว่าเธอทุกวัน เพราะรู้ว่าวันนี้เย่เฉินจะพาตัวเองไปเก็บผักผลไม้ ดังนั้นเสี่ยวสู้หลันจึงอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ในใจเธอก็รอคอยเป็นอย่างมาก หลังจากล้างหน้าบ้วนปากแล้ว เสี่ยวสู้หลันก็เปลี่ยนเป็นชุดกีฬา แล้วถึงจะเดินลงไปชั้นล่าง เดิมทีเธอคิดว่าเย่เฉินกำลังทำอาหารเช้าอยู่ กินอาหารเช้าเสร็จแล้วถึงจะออกเดินทางไปชานเมือง แต่คิดไม่ถึงว่าเย่เฉินจะรอตัวเองอยู่ที่ห้องรับแขก เมื่อเย่เฉินเห็นเสี่ยวสู้หลันเดินลงมา ก็รีบเดินเข้าไปทันที ยิ้มพร้อมพูดว่า ที่รัก ไปกันเราออกไปเก็บผักผลไม้กันนะ เสี่ยวสู้หลันถามด้วยความตกใจอย่างมาก ไปตอนนี้เลยเหรอ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เย่เฉินยิ้มพร้อมพูดว่า ยังจะกินข้าวเช้าอะไรอีกล่ะ กลับมาค่อยกินกันนะ พูดแล้วก็ยื่นมือไปจับมือของเสี่ยวสู้หลัน ดึงเธอพร้อมเดินออกไปข้างนอก เสี่ยวสู้หลันโดนเย่เฉินดึงมือเดินออกมา รู้สึกหัวใจเต้นแรงอย่างมาก ทั้งรู้สึกอาย ทั้งรู้สึกประหลาดใจ อดไม่ได้ที่จะพูดถามว่า เย่เฉิน ขับรถออกไปเก็บผักผลไม้ที่ชานเมืองเสร็จแล้วค่อยกลับมา ไม่ว่ายังไงก็จะต้องใช้เวลาถึงครึ่งค่อนวันเลยนะ ถ้าเราไม่กินข้าวรองท้องไปสักนิด ถึงตอนนั้นเกิดหิวขึ้นมาจะทำยังไง เย่เฉินยิ้มพร้อมพูดว่า คุณไปกับผมเดี๋ยวก็รู้เอง ผมจัดเตรียมไว้แล้ว เสี่ยวสู้หลันถามอย่างอยากรู้ว่า หรือว่าคุณได้จัดเตรียมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรรูปแบบใหม่ไว้แล้วงั้นเหรอ เย่เฉินลากเสี่ยวสู้หลันออกมาถึงหน้าประตู ยิ้มพร้อมพูดว่า มา คุณหลับตาลงก่อน เสี่ยวสู้หลันก็ยิ่งประหลาดใจ เย่เฉิน ให้ฉันหลับตาลงตอนนี้เลยเหรอ มันเร็วไปหน่อยหรือเปล่า เย่เฉินยิ้มพร้อมพูดว่า เร็วไปหน่อยอะไรกันล่ะ ไม่เร็วแล้ว เดี๋ยวคุณก็รู้เอง เสี่ยวสู้หลันทำได้แค่เพียงยิ้มอย่างจนใจ หลับตาลง พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่า ก็ได้ค่ะ เห็นว่าคุณจะพาฉันไปเก็บผักผลไม้หรอกนะ ก็เลยเชื่อฟังที่คุณพูด เย่เฉินยิ้มพร้อมพูดว่า งั้นคุณห้ามแอบดูนะ เสี่ยวสู้หลันพูดอย่างจริงจังว่า คุณวางใจเถอะ ฉันไม่แอบดูแน่นอน คนอย่างฉันก็ชอบการเซอร์ไพรส์เหมือนกัน งั้นก็ดีเลย เย่เฉินจูงมือที่ขาวนวลและอบอุ่นของเซี่ยวสู้หลัน พาเขาเดินออกจากบ้านไปอย่างระมัดระวัง เดินมาจนถึงในสวน สวนที่อยู่ทางทิศตะวันตกในเวลานี้ ปลูกผักและผลไม้ไปกว่าครึ่งไร่แล้ว อีกอย่างต้นกล้าของผักผลไม้เหล่านี้ก็ได้รับการคัดสรรมาอย่างโดยดี ไม่เพียงแค่ผลจะงอกงามได้ดี แม้แต่รูเล็กที่แมลงเจาะกินก็ไม่มีเลย สีของผลไม้นั่นมีมากสีสัน ใบของมันก็เขียวขจี บวกกับมีหยดน้ำค้างในตอนเช้า เห็นแล้วก็ทำให้คนรู้สึกทึ่ง เย่เฉินจูงมือของเซี่ยวสู้หลันออกมาถึงตรงหน้าของสวนผัก ถึงจะยิ้มพร้อมกับพูดว่า ที่รัก คุณลืมตาได้เลย เซี่ยวสู้หลันเอ่ยปากถามอย่างประหลาดใจว่า ต้องนั่งรถไม่ใช่เหรอ ยังไม่ทันได้ขึ้นรถให้ฉันลืมตาแล้วเหรอ ใช่สิ เย่เฉินยิ้มพร้อมพูดว่า ให้คุณลืมตา คุณก็ลืมเถอะ เสี่ยวสู้หลันยิ้มพร้อมพูดว่า งั้นฉันก็ลืมตาแล้วนะ พูดแล้วเธอก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาแล้ว ทันทีที่ลืมตาขึ้นมา พระอาทิตย์ที่ขึ้นทางทิศตะวันออกนำพาแสงอรุณที่งดงามสาดส่องไปยังแววตาที่สดใสของเธอ ทำให้เธอดวงตาผ้ามัวไปชั่วขณะ มองเห็นไม่ชัดเจน ตามมาด้วยการมองเห็นของเธอที่ค่อยๆกลับมาเป็นปกติ ในเวลานี้เธอถึงได้พบความน่าทึ่งตรงหน้าของตัวเอง จู่ๆก็มีสวนผักและผลไม้ที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ เธออุทานเสียงออกมาอย่างตกใจ ตามมาโดยเอามือทั้งสองข้างปิดปากของตัวเองทันที บทที่ 102 จากนั้นเธอก็มองไปยังเย่เฉินที่อยู่ข้างกาย ใบหน้าเต็มไปด้วยความน่าทึ่งและเหลือเชื่อ นี่ฉันคงไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเย่เฉิน บ้านของเราจะมีสวนผักผลไม้อย่างนี้ได้ยังไงกัน เย่เฉินมองไปที่เธออย่างตามใจ ยิ้มพร้อมพูดว่า ยายทึ่มเอ้ย คุณไม่ได้ฝันไปแน่นอน ไม่ใช่ว่าคุณชอบเก็บผักผลไม้หรือ ต่อไปคุณก็สามารถมาเก็บผักผลไม้ได้ที่นี่ทุกวันนะ ผมให้คนหามาให้แล้ว เป็นต้นกล้าของผักผลไม้ที่ดีที่สุดในเมืองจิ้นหลิง ที่พวกเขาสามารถหามาได้เลยนะ ต่อไปแป้งผักผืนนี้ผมก็จะตั้งใจดูแล รับรองว่ามันจะออกผลอย่างมากมายทั้งสี่ฤดู ทันใดนั้นเสี่ยวสู้หลันการซาบซึ้งใจจนเบ้าตาแดงก่ำ ให้ฝันยังไงเธอก็คิดไม่ถึงว่าจู่ๆสามีของตัวเองจะเตรียมการเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ให้กับตัวเอง ตอนเด็กๆ เธอหวังว่าจะสามารถปลูกผักผลไม้เล็กๆน้อยๆในสวนได้ แค่ต้นมะเขือเทศสักต้น พริกสักต้น เธอก็พึงพอใจเป็นอย่างมากแล้ว แต่ว่านายหญิงใหญ่เซี่ยไม่เคยให้โอกาสนี้กับเธอเลย คิดไม่ถึงจู่ๆสามี เพียงช่วงเวลาข้ามคืนทันใดนั้น ก็ทำแปลงสวนผักที่ดีขนาดนี้ขนาดใหญ่ให้กับตัวเองแล้ว โดยเฉพาะคำมั่นสัญญาที่มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งของเย่เฉิน ก็ยิ่งทำให้เซี่ยวซู่หลันซาบซึ้งใจอย่างมาก แม้ว่าก่อนหน้านี้เย่เฉินจะทำอะไรให้กับตัวเองมากมาย แต่ก็ไม่มีเรื่องไหนที่ทำให้ตัวเองรู้สึกซาบซึ้งใจมากกว่าเรื่องนี้เลย ความรู้สึกเช่นนี้ก็เหมือนกับรอคอยให้สามีของตัวเองมอบดอกไม้หนึ่งดอกให้กับตัวเอง คิดไม่ถึงว่าสามีกลับว่ามอบทะเลดอกไม้ทั้งผืนให้กับตัวเองแล้ว ราวกับว่าตัวเองครอบครองโลกทั้งใบเลยทันที อย่าเห็นว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเหล่านี้มีเพียงผักผลไม้ ไม่มีดอกกุหลาบที่โรแมนติกนะ แต่ในเวลานี้ผักผลไม้เหล่านี้สำหรับเซี่ยวซู่หลันแล้วทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงได้มากกว่าดอกกุหลาบที่สวยที่สุดในโลกอีก กระทั่งในเวลานี้เธอรู้สึกว่าตัวเองในตอนนี้ตื่นเต้นมากกว่าตอนที่เย่เฉินจัดงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเอง ที่สวนดอกไม้กลางอากาศที่ป่ายจิ้นหานกงในตอนนั้นอีก ในเวลานี้เย่เฉินที่ยืนอยู่ข้างกาย ก็ยื่นตะกร้าไม้ไผ่อันเล็กๆที่สวยงามใบหนึ่งไปยังมือของเซี่ยวซู่หลัน พร้อมยิ้มพูดว่าที่รัก คุณอยากจะเก็บผักผลไม้ไม่ใช่เหรอ มัวอึ้งอยู่ทำไมกัน ผักผลไม้ทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ล้วนแต่ปลอดสารพิษ ไม่ฉีดยาฆ่าแมลง คุณสามารถเก็บได้อย่างไว้วางใจเลย ในใจเซี่ยวซู่หลันรู้สึกซาบซึ้งอย่างมาก เธอมองไปยังเย่เฉิน กระโดดเข้าไปอยู่ในอ้อมแขนของเขาโดยไม่รู้ตัว กอดที่เอวของเขาแน่นๆ พูดอย่างซาบซึ้งว่า ที่รัก ขอบคุณคุณนะคะ ขอบคุณทุกอย่างที่คุณทำให้ฉัน ฉันคิดว่าตอนนี้ตัวเองเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก เย่เฉินลูบๆที่แก้มของเธอ พูดด้วยความรักและเอ็นดูอย่างมากว่า ยายทึม คุณเป็นภรรยาของผมไม่ใช่เหรอ มาพูดขอโทษอะไรกัน ขอเพียงคุณมีความสุข ผมก็มีความสุขแล้ว พูดแล้ว เย่เฉินก็มองไปยังเซี่ยวซู่หลันที่อยู่ใกล้หน้า จู่ๆก็รู้สึกบุ่มบามขึ้นมาชั่วครู่ ดังนั้นในสมองก็ไม่ได้คิดพิจารณาอะไรทั้งสิ้น ก้มหน้าลงไปทันที ค่อยๆจูบริมฝีปากของเซี่ยวซู่หลันแล้ว ในเวลานี้จู่ๆในสมองของเซี่ยวซู่หลันก็เกิดความว่างเปล่าทันที นี่เป็นจูบแรกของเซี่ยวซู่หลัน คิดไม่ถึงว่าจู่ๆจะโดนเย่เฉินขโมยจูบแรกไป แต่ว่าในใจของเธอกลับไม่ได้โกรธแม้แต่นิดเดียว เธอเงยหน้าขึ้นมองเย่เฉินที่หล่อเหลาและอ่อนโยน จู่ๆภายในใจก็เกิดความสุขอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ที่แท้การเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆในอ้อมของสามี ความรู้สึกนี้มันดีแบบนี้นี่เอง แม้ว่าในใจจะมีความสุขอย่างมาก แต่เธอก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเขินอายเล็กน้อย ดังนั้นหลังจากที่เย่เฉินค่อยๆจูบเบาๆ เสี่ยวสู้หลันก็ผลักเย่เฉินออกไปอย่างตื่นตระหนก เธอจัดผมเผ้าที่อยู่ข้างหูอย่างตื่นเต้น เอ่ยพูดเงอะเงอะงะงะว่า คือว่าฉันจะต้องไปเก็บผักผลไม้ เย่เฉินกอดเธอเบาๆ พร้อมพูดว่า ที่รัก ผมจะไปกับคุณด้วย เสี่ยวสู้หลันก็ยิ่งแก้มแดงกร่ำ ยื่นตะกร้าไม้ไผ่ในมือของเขา พูดอย่างเขินอายว่า งั้นคุณตามฉันมา ฉันเก็บส่วนคุณช่วยถือ ได้เลย เย่เฉินรีบตอบตกลงทันที จูงมือของภรรยาเข้าไปยังสวนผัก ระเบียงชั้น3ในตอนนี้ หมาลั่นมองไปยังสองคนที่อยู่ในสวน บ่นพึมพำในปากว่า โชว์ความหวานเลี่ยนที่นั้นตั้งแต่เช้าตรู่ ไม่รู้หรือว่ากูอิจฉาจะตายอยู่แล้ว คิดมาถึงตรงนี้ เธอก็พูดตะโกนออกไปอย่างโมโหว่า นี่ พวกเธอสองคนรีบเก็บเร็วๆหน่อยนะ แม่จะรอถ่ายรูปสวนผักโพสต์ลงโมเมนต์ในวีแชทนะ บทที่ 1003 เช้านี้เซี่ยวสู้หลันรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกใบนี้ แต่ว่าในขณะเดียวกัน มีผู้หญิงคนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่โชคร้ายมากที่สุดในโลกใบนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็คือเหงเย่นที่กำลังไปหาหมออยู่ที่โรงพยาบาลประชาชน เธอเริ่มโดยการเข้าตรวจโรคเกี่ยวกับระบบการสืบพันธุ์ของสตรี เข้าแถวนานมาก สุดท้ายก็ถึงคิวของเธอแล้ว หลังจากที่เข้าไป หมอก็ทำการตรวจอาการปกติให้เธอ แต่เมื่อเจอกับสถานการณ์จริงๆ แม้แต่หมอที่มีประสบการณ์และความรู้กว้างขวางก็อดตกใจไม่ได้ โพงพูดออกไปว่า คุณนี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ ไม่ใส่ใจกับเรื่องสุขอนามัยของตัวเองเลยเหรอ แม้ว่าคนที่ตรวจเธอจะเป็นหมอผู้หญิงก็ตาม แต่คำพูดของหมอก็ทำให้เสียนหงเย่นรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก แทบจะอดไม่ไหวที่จะมุดแทรกแผ่นดินหนีไป เธอทำได้เพียงเอามือปิดหน้า พร้อมพูดเงอะเงอะงะงะว่า หมอขอพูดอย่างไม่ปิดบังคุณเลยนะ หลักๆเลย ผู้ชายของครอบครัวเราไม่รักความสะอาด หมอพูดตำหนิว่า เขาไม่รักความสะอาด แต่คุณก็จะต้องขอร้องให้เขาใส่ใจความสะอาดของตัวเองนะ คุณดูสิ ก่อความหายนะให้คุณแล้ว ปัญหาที่มันร้ายแรงมากนะ ฉันจะบอกคุณให้ เสียนหงเย่นพูดถามด้วยความตกใจอย่างมากว่า คุณหมอ สรุปแล้วฉันเป็นอะไรกันแน่คะ หมอพูดโดยใบหน้าอึมครึมว่า จากการตรวจตามปกติแล้วเกิดผื่นแดง มีการติดเชื้อ มีการเน่าเปื่อย ฉันคิดว่าบนร่างกายของคุณไม่มีเพียงปัญหาที่จุดนี้อย่างเดียวเท่านั้น พูดแล้วหมอก็พูดอีกว่า อย่างนี้นะ ฉันจะเขียนใบทดสอบทางการแพทย์ให้คุณ คุณไปตรวจเลือดและสารคัดหลั่งนะ ดูว่าผลการตรวจจะออกมาเป็นยังไง เซียนหงเย่นตกใจอย่างมาก เอ่ยถามอย่างตึงเครียดทันทีว่า หมอคะ ฉันคงไม่ได้เป็นเอดส์อะไรนั่นใช่ไหมคะ หมอบอกว่า โรคเอดส์ไม่ใช่ว่าจะมองด้วยตาเปล่าก็มองออกได้นะ ต้องผ่านการตรวจเลือดถึงจะสามารถยืนยันได้ พูดจบ หมอก็พูดเร่งอีกว่า คุณรีบไปจัดการให้เร็วๆนะ ผลตรวจออกมาเราจะได้ทำแผนการรักษาออกมาได้เร็ว เซียนหงเย่นทำได้เพียงลุกขึ้นยืนอย่างรีบเร่ง หยิบใบตรวจสอบทางการแพทย์ที่หมอบอก ให้นำไปชำระเงินเพื่อทำการตรวจ หลังจากที่เจาะเลือดแล้ว เก็บสารคัดหลั่งไป เซียนหงเย่นนั่งรอบนม้านั่งด้วยใจที่ตุ้มตุ้มต่อมต่อมมา เพราะในใจเธอรู้สึกกลัวอย่างมาก ในเวลานี้ เธออดไม่ได้ที่จะคันตามร่างกาย เพียงแค่อยากรู้ให้แน่ชัดว่าตัวเองเป็นโรคอะไรกันแน่ ผลการตรวจสารคัดหลั่งออกมาก่อน บนผลการตรวจแสดงว่าเธอมีการเน่าเปื่อยและอักเสบอย่างรุนแรง เสียนหงเย่นก็ตื่นตะลึงขึ้นมาทันที รับเอาใบตรวจให้หมอทันที หลังจากที่หมอดูได้ ก็รู้สึกตกใจ พูดอย่างเนิบๆว่า อาการอักเสบและเน่าเปื่อย เป็นสิ่งที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เพียงแค่คิดไม่ถึงว่ามันจะรุนแรงมาก คุณจะต้องรีบทำการรักษาเร่งด่วน ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ได้ พูดแล้วหมอก็ถามอีกว่า ไม่มีผลการตรวจเลือดเหรอ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลนั้น เสียนหงเย่นรีบพูดว่า ผลการตรวจเลือดยังไม่ออกมาค่ะ เพราะว่าฉันรู้สึกกลัว ก็เลยรีบนำผลตรวจนี้มาให้คุณก่อน หมอพยักหน้าพูดว่า ไปรอผลตรวจเลือดแล้วกันนะ หลังจากผลตรวจเลือดออกมา ก็สามารถมองปัญหาที่หลากหลายได้อย่างชัดเจนขึ้น เสียนหงเย่นทำได้เพียงออกมาจากห้องตรวจของหมอ ไปยังที่ตรวจเลือด รอผลตรวจของตัวเอง หลังจาก 20 นาทีผ่านไป ผลตรวจของเธอก็ออกมาแล้ว ผลการตรวจในครั้งนี้ออกมาทั้งหมด 4 แผ่น หลังจากที่เสียนหงเย่นนำมาไว้ในมือ ก็เริ่มดูตั้งแต่ครั้งแรก ผลการตรวจแผ่นแรกทำให้เธอตกใจเกือบตายแล้ว ตรวจสอบโรคหนองใน ผลเป็นบวก โรคหนองใน นี่มันโรคหนองในไม่ใช่เหรอ แม่ง ไอ้เหี้ยคนคุมงานที่สมควรตายนั่น เอาโรคหนองในมาแพร่เชื้อให้กู ในเวลานี้เสียนหงเย่นรู้สึกกลัวอย่างมาก พลิกไปยังรายงานหน้าที่สองด้วยอาการมือไม้สั่น รายงานหน้าที่สองด้านบนเขียนไว้ว่า การทดสอบปฏิกิริยาการเกาะกลุ่มของเชื้อซิฟิลิสเป็นบวก บทที่ 1004 เมื่อเห็นตรงนี้เซียนหงเย่นคนทั้งคนก็เกิดอาการเวียนหัวไปชั่วขณะ ไม่เพียงแค่เป็นโรคหนองในยังเป็นโรคฟิลิซิส คนคุมงานเหี้ยๆคนนั้นเป็นราชาแห่งไวรัส นี่เป็นการทำร้ายให้ตัวเองตายไม่ใช่เหรอ เซียนหงเย่นรู้สึกขาอ่อนแรง แทบจะยืนไม่ไหว ดังนั้นจึงรีบไปนั่งที่มุมกำแพง เช็ดน้ำตาไปพลาง เปิดรายงานหน้าที่3ด้วยอาการมือไม้สั่นไปพลาง รายงานหน้าที่3เขียนไว้ว่า สารภูมิต้าน HIV ค่าที่วัดได้ 0.11 และยังเขียนต่อว่าค่าอ้างอิงผลเป็นลบ ในที่สุดเสียนหงเย่นก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก โชคดีที่ไม่ได้เป็นโรคเอดส์ไม่อย่างนั้นคงจะเป็นโรคที่เอาถึงตายแล้วจริงๆ สุดท้ายเธอก็สบายใจแล้วนิดหน่อย แต่เปิดไปยังหน้าสุดท้ายของรายงาน ในรายงานหน้านี้เขียนไว้ว่า ฮอร์โมน HCG เป็นหนึ่งในฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ 5 3 2 4.2 ดูไปยังดัชนีที่อยู่ข้างหลัง เธอก็กลัวอย่างมากจนแทบจะเป็นลมทับไปตรงนั้นเลย นี่เป็นดัชนีของการตั้งครรภ์ไม่ใช่เหรอ ดูไปยังหมายเหตุที่อยู่ข้างหลังอีก ตัวบ่งชี้ของเธอ ระบุว่าตั้งครรภ์ได้ 4-8 สัปดาห์ เวลาประจวบเหมาะกับวันที่ตัวเองไปเมืองถ่านหินดำพอดี แย่แล้ว ครั้งนี้จบเห่แล้วจริงๆ ในเวลานี้เสียนหงเย่นแทบอยากจะเอาหัวโขกกำแพงให้ตายไปเลย ให้เธอฝันก็คิดไม่ถึงว่า มันไม่ง่ายเลยนะ ที่ตัวเองจะมาพึ่งใบบุญของตระกูลอู่ได้หนีออกมาจากเหมืองถ่านหินดำที่ทำให้เธอผิดหวังอย่างมาก แต่คิดไม่ถึงว่านี่เพิ่งจะหนีออกมาได้ ก็พบว่าตัวเองมีโรคมากมายขนาดนี้ มีการอักเสบ เน่าเปื่อย โรคหนองในซิฟิลิส เป็นโรคเหล่านี้ก็ถือว่าช่างเถอะ แต่ทำไมตัวเองถึงมาท้องได้ล่ะ ปีนี้ตัวเอง 51 ปีแล้ว อายุปูนนี้แล้ว เสี่ยวไหหลงลูกชายก็ 28 ปีแล้ว ตัวเองมาท้องตอนนี้ ถ้าหากข่าวแพร่กระจายออกไป ตัวเองจะเอาหน้าไว้ที่ไหน ต่อไปตัวเองจะไม่โดนคนเยาะเย้ยด่าตายเลยหรือ คิดมาถึงตรงนี้ เสียนหงเย่นเอาผลตรวจไปให้หมออย่างร้อนใจ เมื่อเดินเข้าไปยังห้องตรวจ เธอก็ล็อกประตู เข้าไปคุกเข่าต่อหน้าเสียงดังฟุบ ร้องไห้พูดว่า หมอ คุณต้องช่วยฉันนะคะ คุณต้องช่วยฉันนะคะ หมอก็ตกใจ พงพูดถามออกไปว่า เกิดอะไรขึ้น ผลของ HIV เป็นบวกเหรอ สิ่งที่หมอกลัวที่สุดคือ ยืนยันว่าเธอเป็นโรคเอดส์ถึงอย่างไรโรคนี้จริงๆแล้วแก้ไม่ได้ ในเวลานี้เสียนหงเย่นรีบส่ายหน้าพร้อมพูดว่า ผล HIV เป็นลบ แต่ไม่เพียงฉันจะมีโรคหนองใน ยังเป็นซิฟิลิส ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือฉันท้อง ในเวลานี้หมอก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก พูดอย่างเนิบๆว่า โรคหนองในซิฟิลิสถึงแม้เวลาจะรักษาจะยุ่งยาก แต่ก็มีโอกาสที่จะรักษาให้หายขาดได้ ขอเพียงแค่คุณให้ความร่วมมือในการรักษาอย่างเต็มที่ พูดแล้วหมอคนนั้นก็พูดอีกว่า ส่วนเรื่องตั้งครรภ์นี้คุณก็ไม่ต้องตกใจมากจนเกินไป และก็ไม่ต้องเป็นกังวลมากเกินไป ผู้หญิงที่อายุประมาณคุณแล้วตั้งครรภ์จริงๆแล้วก็มีไม่น้อยนะ คนบางคนถึงขนาดว่าคลอดลูกออกมาเลยนะ เมื่อน้ำเสียงที่เพิ่งสิ้นสุดลง หมอคนนี้ก็พูดอีกว่า ฉันไม่แนะนำให้คุณเก็บเด็กไว้นะคะ ถึงยังไงคุณก็เป็นโรคหนองในซิฟิลิส โรคซิฟิลิสร้ายแรงมาก มันสามารถแพร่กระจายจากแม่ไปสู่เด็กในครรภ์ได้ เพราะงั้นฉันจึงแนะนำว่าให้เอาเด็กออกดีกว่า แล้วให้ความร่วมมือในการรักษาอย่างเต็มที่ รักษาโรคช่องคลอดอักเสบและโรคทางเพศนี้ให้หายขาดทั้งหมด ในใจของเซียนหงเย่นคิดว่า แม้ว่าคุณจะเอามีดมาจ่อที่คอฉัน ฉันก็ไม่มีทางที่จะคลอดเด็กนี้ออกมา ถ้าหากสามีของตัวเอง แม่สามีของตัวเอง ลูกชายของตัวเอง ลูกสาวของตัวเอง รู้ว่าตัวเองอยู่ในเมืองถ่านหินดำเป็นระยะเวลานานขนาดนี้ หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือออกมา จู่ๆก็ตั้งครรภ์ งั้นตัวเองจะมีหน้าอะไรไปใช้ชีวิตร่วมกับพวกเขาอีก บทที่ 1005 เมื่อเสนหงเย่นเรียกสติกลับคืนมาได้ ความคิดแรกก็คือ รีบเอาเด็กคนนี้ออกให้เร็วที่สุด เพราะงั้นเธอถามหมอว่า หมอ ขอสอบถามหน่อยค่ะ สามารถนัดผ่าตัดเอาเด็กออกได้เร็วที่สุดเมื่อไรคะ หมอเอ่ยปากพูดว่า ถ้าหากคุณอยากต้องการผ่าตัดเลยแล้วก็ งั้นต้องนัดเป็นสัปดาห์หน้า เร็วที่สุดก็วันจันทร์หน้า เมื่อเสียนหงเย่นได้ยินว่าต้องรอถึงวันจันทร์หน้าก็รีบลุกขึ้นทันที ถามอย่างร้อนใจว่าทำไมต้องรอถึงวันจันทร์หน้าคะ ถ้าเป็นเรื่องเงินแล้วก็ฉันสามารถจ่ายให้2เท่าหรือ10เท่าก็ได้ ตอนนี้สถานการณ์ร้ายแรงอย่างนี้ อยากยืดเวลาไป1วันที่จะทำการเพิ่มความเสี่ยงในการถูกจับได้ เธออดไม่ได้ที่จะไม่ร้อนใจ หมอส่ายหน้าพร้อมพูดว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ของเราจะออกไปรักษาคนไข้นอกสถานที่เท่านั้น ไม่ทำการผ่าตัด เพราะงั้นหากคุณอยากจะเอาเด็กคนนี้ออก ไม่ว่ายังไงก็ต้องรอถึงวันจันทร์หน้า ก็ได้ค่ะ วันจันทร์หน้าก็วันจันทร์หน้าค่ะ เสียนหงเย่นสีหน้าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก แม้ว่าจะร้อนรนมาก แต่ก็ทำได้เพียงยอมรับ ถึงอย่างไร เธอก็ไม่สามารถลงมือจัดการในท้องตัวเองได้ การเอาเด็กออกไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เหมือนตัวเองที่อายุปูนนี้แล้ว หากทำไม่ดีก็อาจจะพรากชีวิตไปด้วย หมอคนนั้นก็พูดอีกว่า อย่างนี้ก็แล้วกัน ฉันจะให้ยา ทายากับคุณ คุณเอากลับไปใช้เพื่อควบคุมไว้ก่อน รอหลังจากทำการเอาเด็กออกแล้ว เราจะทำการรักษาโรคทางเพศสัมพันธ์ของคุณอย่างเป็นระบบระเบียบ เสียนหงเย่นพยักหน้าอย่างต่อเนื่อง โผงพูดออกไปว่า งั้นก็ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ หมอโบกมือ พูดว่าหลังจากที่คุณกลับไปแล้ว ทางที่ดีที่สุดก็ให้สามีของคุณไปตรวจด้วยนะ โรคหนองในและซิฟิลิสโดยทั่วไปแล้วเกิดจากการติดต่อทางเพศสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง ถ้าหากช่วงนี้คุณได้นอนร่วมกับสามี งั้นไม่แน่ว่าเขานั่นแหละที่แพร่เชื้อให้คุณ หรือว่าคุณแพร่เชื้อให้เขา และการแพร่เชื้อของทั้งสองโรคนี้ค่อนข้างรุนแรง เพราะงั้นจึงขอแนะนำว่าให้เขาไปตรวจดูนะ ถ้าหากพวกคุณทั้งสองล้วนแต่ได้รับเชื้อ งั้นก็รักษาพร้อมกันดีกว่านะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เมื่อเสียนหงเย่นได้ยินประโยคนี้ ในใจก็เกิดเสียงสะอึกดังกึกก้องอยู่ครู่หนึ่ง ในใจของเสียนหงเย่นรู้ดีอย่างมาก โรคนี้เป็นไปไม่ได้ที่สามีจะแพร่เชื้อให้กับตัวเอง ต้องเป็นคนคุมงานคนนั้นที่แพร่เชื้อให้กับตัวเองแน่นอน แต่ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ตัวเองอยู่ที่ตระกูลอูกับสามี เพียงครู่เดียวก็อดไม่ได้ที่จะหวนคิดถึงเรื่องเก่าๆกัน ตอนนั้นพวกเขาสองคนกลับว่าไม่ได้มีมาตรฐานการป้องกันใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้หมอก็พูดอีกว่าสองโรคนี้มีการแพร่เชื้อที่รุนแรงอย่างมาก นั่นไม่ได้หมายความว่าสามีมีความเป็นไปได้สูงที่จะได้รับเชื้อจากตัวเองด้วย คิดมาถึงตรงนี้ ในใจของเธอก็รู้สึกลุกลี้ลุกลนอย่างมาก ดูแล้วว่าวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ก็คือตัวเองจะต้องรักษาตัวเองให้หายดีก่อน เมื่อเป็นแบบนี้ถึงตอนนั้นถ้าหากสามีตรวจว่าเป็นโรค ก็ไม่สามารถที่จะปัดมาที่ตัวเองได้ เมื่อคิดมาถึงตอนนี้เสียนหงเย่นก็รีบสอบถามว่า หมอคะ ถ้าโรคนี้ของฉันรีบทำการรักษาละก็ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะหายเป็นปกติ อันนี้ หมอคิดคิดแล้วพูดอย่างลำบากใจนิดหน่อยว่า พูดแบบไม่ปิดบังคุณเลยนะ โรคทั้งสองโรคนี้จริงๆแล้วยากมากที่จะรักษาให้หายเป็นปกติในระยะเวลารักษาค่อนข้างนาน ฉันคาดว่าอย่างน้อยก็ประมาณ2 เดือน ขนาดนี้เลยหรือคะ ในใจของเสียนหงเย่นก็ยิ่งจมลงสู่ก้นลึก ในเวลานี้หมอพูดปลอบใจเธอว่า แต่ว่าก็ไม่แน่นะ สมรรถภาพทางกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนมีอาการดีขึ้นเร็วอย่างมาก หมอพูดแล้วหมอก็พูดอีกว่า ตอนนี้คุณอย่าเพิ่งคิดมากไปเลยนะ เรามานัดวันผ่าตัดให้เรียบร้อยก่อน วันจันทร์หน้าก็มาทำการผ่าตัดเอาเด็กออก หลังจากผ่าตัดเอาเด็กออกแล้วค่อยทำการรักษาอย่างเต็มที่ เสียนหงเย่นพยักหน้า เธอรู้ว่าตอนนี้ก็ไม่มีวิธีอะไรดีแล้ว ดังนั้นเธอจึงทำการนัดหมายการผ่าตัดเอาเด็กออกกับหมอ ในช่วงบ่ายของวันจันทร์หน้า เพิ่งจะนัดทำการผ่าตัดเสร็จ ก็รีบรับสายที่สามีโทรศัพท์เข้ามา ที่เอ่ยปากถามว่า คุณหายตัวไปตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะ ออกไปไหนเหรอ เสียนหงเย่นรีบพูดว่า ฉันออกมาทำธุระนิดหน่อย จะกลับไปเดี๋ยวนี้ค่ะ
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ